สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Channel
เดียร์ นครบาล Channel นะครับ
ครับวันนี้ผมจงบางสีเมืองและเดียนครบาลเนี่ยเรากำลังเดินทางไปเช่าอะไรครับ
เช่าเสือของหลวงพ่อสายนะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูตัวจริงกัน
โอเคเรากำลังเดินทางไปดูตัวจริงนะครับ ตอนนี้ถนนก็ค่อนข้างโล่งเลย เมื่อกี้โล่งแต่เมื่อกี้ติดไฟแดงนะ ตอนนี้เราอยู่แถวๆพระราม 7เนาะ
ใช่
เรากำลังจะวิ่งขึ้นด่วนกันนะครับ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจัดสกิป พุ่งไปเลยนะครับ
ต้องบอกเลยว่าวันนี้ก็ต้องแอบดีใจนิดนึงนะครับ เพราะว่านานๆทีเนี่ยจะมีเครื่องรางประเภทเสือเนี่ยส่งมาให้เราไปเช่าซื้อเช่าหานะครับ คือต้องบอกก่อนว่าเครื่องรางประเภทเขี้ยวงาเนี่ยคือที่ส่งมาส่วนมากเนี่ย 99% เนี่ยจะเป็นของเก๊นะครับ หรือว่าของทำใหม่ขึ้นมา แต่วันนี้เนี่ยมันมีมุมที่เรามองว่าเฮ้ยไม่น่าจะแท้นะครับ แต่ว่าภาพเนี่ยไม่ชัดก็คือต้องไปดูตัวจริงกันนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงปั๊มปตทนะครับแถวเส้นบางนาตราดนะครับ เดี๋ยวเรารอคุณลุงออกมาหาเรานะครับ
โอเค ตอนนี้หิวมากเลยข้างหน้าเป็นร้านอะไรนะเนี่ย
ฮั่วเซ่งฮง
ฮั่วเซ่งฮง
หิวจัดเลย
สปอนเซอร์ต้องเข้าเลย
สปอนเซอร์ต้องเข้านะฮั่วเซ่งฮงนะเดี๋ยวเราจะลงไปกินฮั่วเซ่งฮงรอ
โอเคโอเค
เสือหลวงพ่อสาย ดูค่อนข้างโอเคนะครับ เป็นสภาพใช้งานมา แต่ว่าจบที่ลายมืออยู่แล้วนะครับ จบที่ลายมือหูจุดอยู่แล้ว อาจจะไม่ได้หางกริดเนาะแต่ว่า ลายมือเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ มียันอะยันเถาะด้วยตัวนี้แล้วก็ ฟอร์มด้านขวาตัวเสือก็เป็นฟอร์มนิยมอยู่แล้ว เป็นคำว่ากะ คำว่าพระนะครับ ฐานด้านล่างก็มันเป็นเนื้อกระดูกเนาะด้านล่าง ก็เป็นพิมพ์นิยมอยู่แล้วจานด้านล่างชุดนี้นะครับ
เดี๋ยวดูที่พระหน่อย
ดู ที่เสือหน่อย เล็บยาวไปหน่อยนะ <laughs> เอาไว้แงะตลับเห็นภาพไหม โอเคโอเค
ตอนนี้ก็น่าจะจบกัน
เดี๋ยวเราจ่ายเงินคุณลุงก่อน ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการเช่าเสือหลวงพ่อสายนะครับ วัดคลองด่านหรือวัดบางเหี้ยนะครับนี่เดี๋ยวเรา จะเดินทางไปต่อกันอีกนะครับ
ไปไหนต่อ
ที่แจ้งวัฒนะนะครับ วันนี้เรามี2ที่นะครับ
วันนี้เนี่ยคุณลุงที่ส่งมาเนี่ยเขาไม่ค่อยเก่งโซเชียล ไม่ค่อยเก่งพวก
ใช่เขาบอกเลยเขาส่งมาไลน์
พวกออนไลน์
add มาหาผมนี่เขาบอกคุณลุงเขาบอกว่า ผมแชร์ location ไม่เป็นนะ ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมโทร หาอีกทีเวลาใกล้ๆ
อ่าฮะ
แล้วก็นัดกัน
โอเคสำหรับใครที่ไม่เก่งโซเชียลแล้วดูคลิปนี้ใน YouTube อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นวิธีการ add มาว่าให้ใส่ในแอปไลน์ยังไง หรือถ้าถนัดคุยในเฟซ กดยังไง เพื่อให้สะดวกต่อทุกคน
หลาย ๆ ท่านที่เขาก็ไม่เก่งโซเชียลเขาหรือว่าคนสูงอายุอะนะอยู่ทางบ้านนะเขาแล้วเก็บพระเอาไว้นานแล้วอย่างเงี้ยเขา ไม่รู้จะส่งพระยังไง
อือฮึ
เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการส่งให้
โอเคก็ตอนนี้หลังจากรอ15 นาทีหัวเส้งฮงเราได้อะไรมาครับ
ได้ขนมจีบอะติ่มซำ
ติ่มซำ
แล้วก็ซาลาเปาเมื่อกี้
ไหนแกะดูดิแกะดูดิติ่มซำโคตรหิวนะตอนเช้าเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเลย
แต่ว่าลงไปรอคุณลุงร้านบอกว่ารอ15 นาทีคุณลุงมาก่อนเลย
<laughs>
เลยต้องไปคุยกับคุณลุงก่อน
อ่าฮะชุดติ่มซำไม่เปิดมาเป็นซาลาเปาว่ะ
นี่ซาลาเปา
ไหนดูชุดติ่มซำดิ
ไม่ ผมตั้งซาลาเปาไว้ไง
<laughs> โอ้พูดงี้เขาก็รู้หมดว่าผมกินชุดติ่มซำผมกินเยอะเนี่ย
ก็ดูตัวคุณดิ
<laughs>
ผมก็ไล่คุณอ่ะ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
นี่ ได้ค่าโปรโมทไปเลย
ไม่ได้ครับ
<laughs>
<laughs> ไม่ได้ครับแต่ผม
น่ากินมากนะหัวเส้งหง
หัวติงหงน่ากินมากเลยนะมีฮะเก๋า มีขนมจีบกุ้งมีบางอย่างผมก็เรียกไม่เป็นนะแต่ผมรู้ว่าสไตล์นี้เนี่ยจากภาพเนี่ยอร่อยแน่นอนนะโอเคนั้นเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราไปไหนต่อครับ
เดี๋ยวเราไปแจ้งวัฒนะกันเลย
เราจะไปดูอะไรกันต่อครับผม
ก็วันนี้เราจะไปดูเขี้ยวเสือหลวงพ่อสายนะเป็นเต็มเขี้ยวกันต่อ
เต็มเขี้ยวอย่างนี้เลยนะ ก็คือ ที่เราได้เมื่อกี้เป็นกระดูก
ใช่
แกะตัวเล็ก <coughs> แต่ที่เราจะไปดูกันก็คือเป็นเขี้ยวหมี
อือฮึ
เต็มเขี้ยวเลยยาวๆเลยนะครับตอนนี้ก็เดินทางไปที่นะครับ การจราจรก็ค่อนข้างโล่งโปร่งสบาย
เราก็กลับมาจากเส้นที่เรามานะสวนกัน
ก็คือวิ่งไปวิ่งกลับ
วิ่งไปวิ่งกลับ
แต่ก็อยู่แถบชานเมืองไม่ได้ออกต่างจังหวัดอะไร
อ่า ใช่ใช่
ขนาดนั้นโอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่แถวแจ้งวัฒนะแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้เราก็มาเช่านะครับได้เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อสายนะครับ
อ่า
จากพี่เขานะครับ
อ่าฮะ สภาพน่ารักเลยนะ
ว่าสมบูรณ์นะครับ
สมบูรณ์น่ารัก
น่ารักนะครับ
ลองทำตกดูสักครั้งไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ <laughs> โอเค
<laughs> โอเค
แล้วเดี๋ยว เราตกลงราคากันไปแล้วเดี๋ยวเราจะจ่ายเงินให้พี่เขาด้วยการโอน
เป็นโอนเนาะตอนนี้โควิด
โอเค
เงินมันอันตรายนะเงินสด
ได้ ครับขอบคุณครับพี่